อาชีพจดมิเตอร์ไฟใครก็คิดว่าสบาย ที่ไหนได้แทบตายรายวัน แพร อายุ 37 ปีจากสมุทรปราการ มีผัวเป็นคนจดมิเตอร์ไฟจึงต้องออกไปช่วยงาน ผัวมีหน้าที่เป็นคนเช็คตัวเลขจากมิเตอร์ ส่วนตนปรินใบแล้วเอาไปใส่ตู้หน้าบ้านลูกค้าแต่ใครจะไปคิดว่าต้องเจออุปสรรคเยอะเหลือเกิน เจอสุนัขไล่กัดเจอลูกค้ามาโวยวายค่าไฟแพงบางครั้งต้องลุยน้ำบุกป่า และถ้าเจอมิเตอร์ที่อยู่สูงมากๆก็จะต้องขี่คอเพื่อขึ้นไปดูตัวเลข แต่ที่ทำเอาช็อกสุดน่าจะเป็นตู้มิเตอร์ไฟแบบใหม่ที่มีฝาปิด เคยเปิดไปเจอทั้งตุ๊กแก ลูกตัวเงินตัวทอง แต่ที่ทำหัวใจแทบวายก็คือเปิดไปเจองูเห่าแผ่แม่เบี้ย แต่ก็หนีไม่ได้ต้องทำทุกทางเพราะต้องเอาตัวเลขมาให้ได้ สัปดาห์นี้ แพร พาผัวมารายการยืนยันเรื่องราวสุดช็อก พร้อมเอากล้องส่องทางไกลเครื่องมือทำมาหากินมาจำนำ มาลุ้นกันว่าจะทำเงินไปเท่าไหร่ และพบกับรูปแบบใหม่มีช่วงแจ็คพอต ถ้าดวงเฮงแจ็คพอตแตกรับเงินเพิ่ม 50,000 บาทจัดหนัก จัดเต็ม กันไปเลยกับรายการเกมรับจำนำ 6 โมงเย็น ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32